ซื้อคฤหาสน์ได้เองตั้งแต่ 19 อาณาจักร วาวน้ำแวววรรณ อายุ 24 มีเงินให้ ชมพู่อารยา วาวน้ำแวววรรณเธอคนนี้เรียกว่าเป็นสาวหัวธุรกิจตั้งแต่เด็ก และกล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นจนประสบความสำเร็จ ระดับ 700 ล้านได้ในระยะเวลาไม่กี่ปีเท่านั้น เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับประวัติวาวน้ำแวววรรณสาวเก่งมากความ สามารถ CEO แบรนด์โรสโกลไทยแลนด์สาวเก่ง CEO อายุ 21 ปีที่มียอดขายระดับ 700 ล้านบาทคนนี้ให้มากขึ้น สักหน่อยสาเหตุที่เธอชื่อวาวน้ำ ก็เพราะที่บ้านอยากตั้งชื่อให้คล้องจองกับพี่ๆก๊อกน้ำ แป๊บน้ำ และมิเตอร์น้ำเธอเลยชื่อ ว่าวาวน้ำนั่นเองเธอเติบโตมาในครอบครัวที่เปิดร้านขายเครื่องประดับที่สำเพ็ง ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เธอชอบในการทำธุรกิจ มาตั้งแต่เด็กเพราะที่บ้านจะมีการสอนให้ลูกๆใช้ชีวิตบริการเงินการทำงาน จากการที่ช่วยงานได้เท่าไหร่ จะได้เงิน 1% จากการขาย เธอหันมาทำงานแบบจริงจังด้วยตัวเองตอนอายุ 13 ปีมาจากความคิดที่ว่าอยากมีเงินโดยไม่ต้องพึ่งพาของเงินคุณพ่อคุณแม่ จึงทำให้เธอสอบเทียบจากมัธยมศึกษาปีที่ 2 ให้จบมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่ประเทศอังกฤษ และเธอก็ทำได้และเธอก็เอาเวลาช่วงนั้น มาหาประสบการณ์ชีวิตในการทำงานนำของในร้านไปฝากขายตามร้านค้าต่างๆก่อน ที่จะหันมาทำรูมแบรนด์ยางถักในวัย 14 ปี ขายออนไลน์และสามารถแต่งเงินได้หลัก 70,000 เลยทีเดียว ซึ่งสุดท้ายเธอก็เสียกำไรจากการทำโฆษณาจนกลับมามีเงินเพียงหลักร้อย หลังจากนั้นเธอก็หันมาสู้ใหม่ ด้วยการทำธุรกิจหินนำโชคทำเงินได้หลักแสน ในวัยเพียง 15 ปีและก็เคยผิดพลาดเข้าธุรกิจสไตล์ขายตรง ตอนอายุ 16 ปี ซึ่งถึงจะทำให้เธอรู้สึกผิดแต่มันก็สอนบทเรียนชีวิต ให้เธอได้เป็นอย่างดี และสุดท้ายด้วยความที่เธอชื่นชอบในการเก็บสกินแคร์ เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการทำแบรนด์สกินแคร์และประสบความสำเร็จขายได้ 20,000 กระปุกในปีแรก และสามารถพาแบรนด์ของเธอขึ้น ไปในระดับ100 ล้านในที่สุดเพียงแค่อายุ 20 เท่านั้น และล่าสุดเธอก็ได้ร่วมงานกับซุปตาตัวแม่ของประเทศไทย อย่างชมพู่อารยามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ของเธออีกด้วย อีกทั้งดึงมาดามแป้ง นั่งแท่นพรีเซนเตอร์